โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็กลับมาอยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest นะครับสำหรับเกม One Punch Man ต้องบอกว่าผมไม่ค่อยได้อัพคลิปเท่าไหร่นะ แต่จริงๆแล้วผมก็ยังเล่นอยู่ทุกวันนะครับ แล้วก็รวมไปถึงภารกิจต่างๆเนี่ยผมก็ active ทำตลอดนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการอัปเดตว่า ID ของผมตอนนี้ไปถึงไหนแล้วนะครับ แล้วก็รวมไปถึงจะมาเปิดกาชาด้วยครับ ซึ่งกาชาที่ผมจะมาเปิดในวันนี้ ผมก็มีสะสมดองตั๋วมาเรื่อยๆนะ ก็ตอนนี้ผมมีตั๋วอัญเชิญพิเศษนะครับ 84 ใบ กับตั๋วอัญเชิญทั่วไปอีก 80 ใบครับ ซึ่งในวันนี้นะครับผมก็จะมาเปิดตู้ละ 80 ใบแล้วกัน 2 ตู้เลย แต่ก่อนที่เราจะไปเปิดกาชานะครับ เดี๋ยวผมมาอัปเดตตัวละครใน ID ผมก่อนดีกว่าสำหรับตอนนี้นะครับตัวละครลูกรักของผมเนี่ยแน่นอนว่าเป็นโบลอสนะ เพราะว่าผมใช้ตั๋วดำไปถึง 180 ใบนะครับในการเปิดเขาออกมา ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ที่สีม่วงบวก4ระดับ 3 ดาวครับ ก็เป็น 3 ดาวที่เกือบจะ 4 ดาวแล้วนะ ผมก็พยายามเก็บเศษเรื่อยๆทุกวันนะครับวันละ 2 เศษ 3 เศษไปเรื่อยๆ ก็น่าจะประมาณอีก 2 อาทิตย์นะ น่าจะได้ 4 ดาวแล้วครับ ส่วนตัวละครอื่นนะครับ ก็จะมีเป็นโกลเด้นบอลนะครับ ตัวนี้ 5 ดาวแล้ว แล้วก็ทัตสึมากิก็ยังคงค้างอยู่ 3 ดาวนะ ซึ่งตอนนี้ผมก็ลังเลอยู่นะ ว่าจะเอาออกหรือเปล่านะครับ แล้วก็จะมีแทงท็อปมาสเตอร์ครับ 3 ดาว อาชูราคาบุโตะก็ 3 ดาวนะครับ 2 ตัวนี้นี่ถือว่าเป็นแทงหลักของทีมผมเลยนะ แล้วก็จะมีเป็นจักรพรรดิเด็กครับ ซึ่ง core ที่ผมใช้ในทีมหลักตอนนี้ก็คือจักรพรรดิเด็กเนี่ยแหละครับ ส่วนตัวใหม่ที่ผมเพิ่งปั้นขึ้นมาล่าสุดนะครับก็คือบีดคิงนั่นเอง ซึ่งบีดคิงในตอนนี้ต้องบอกว่ามันเหมาะแก่การเอามาตีบอสมากๆครับ เพราะว่า passive ของบีดคิงเนี่ยคือถ้าเกิดศัตรูที่มีผลกระดูกหักนะครับหรือว่ารับ damage อยู่ เวลาตัวละครตัวอื่นเราไปตีบีดคิงมันจะไล่ไปโจมตีซ้ำนะครับ ในแต่ละรอบเนี่ยมันจะเกิดสูงสุดแค่ 3 ครั้งเท่านั้นนะครับตรงนี้ แต่ damage ที่ได้ออกมาต้องบอกว่าโคตรเยอะครับ ก็เดี๋ยวไว้ว่างๆเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปตีบอสโชว์แล้วกัน แต่ก็อาจจะไม่ใช่บอสโหดอะไรมากมายนะครับ เพราะว่ากิลของผมเนี่ยก็ยังสู้บอสกิลไปถึงแค่บอสตัวที่ 2 อยู่เลย ส่วนราชาม่านฟ้าที่ช่วงแรกผมใช้นะครับ ตอนนี้ผมก็ถอดออกเรียบร้อยแล้วนะ ไม่ได้ใช้ครับ รวมไปถึง Genos ด้วยนะครับ อันนี้ผมก็ปั้นมาคิดว่าจะได้ใช้นะ สรุปตอนหลังก็ไม่ได้ใช้ครับ ส่วนตัวละครตัวอื่นของผมก็ยังไม่ได้ปั้นอะไรเพิ่มเติมครับ แต่ตัวที่ผมเล็งๆไว้นะ ตัวที่น่าสนใจที่อยากจะเอาเข้าทีมนะครับ นั่นก็คือ
何よあんたたち。こんなんじゃ全然足んないわよ。
นี่ครับ Mosquito Girl นะครับ เพราะว่า Mosquito Girl เนี่ยเป็นสายพลังนะครับ แล้วก็เธอจะมี passive รักษาเพื่อนในทีมที่มีเลือดน้อยที่สุด 1 รายด้วยครับ ซึ่งผมคิดว่าสามารถเอามาใช้ combo กับโบลอสได้ดีนะ ก็สำหรับทีมของผมตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นทีมนี้ครับ ด้านหน้าเนี่ยก็จะมีแทงท็อปมาสเตอร์กับอาชูราคาบุโตะนะครับ แล้วก็จะมีโกลเด้นบอลครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยจะเป็นโบลอสจักรพรรดิเด็กแล้วก็ทัตสึมากินะครับ แต่ถ้าตีบอสกิลนะครับ อันนี้กิลผมก็สู้ตัวที่ 2 นะเมลซากานะครับ ตีตัวนี้อยู่เลย combo ที่ผมใช้เนี่ยผมจะถอดทัตสึมากิออกนะครับ มันจะมีสายพลังแค่ตัวเดียวนะทำให้โบลอสเนี่ย ulti ไม่ได้แรงเท่าไหร่ครับ ซึ่งที่ผมเล็งไว้นะ ผมกะว่าจะเอาอาชูราคาบุโตะออกครับ แล้วก็ ใส่เป็น Mosquito Girl แทนนะครับ แล้วก็เลื่อน Tank Top Master มาแทงแทนอาชูราคาบุโตะนะ อันนี้คือที่ผมคิดไว้แต่ยังไม่ได้ทำครับ ก็หลังจากที่ผมพูดซะยาวนะ คือที่ผมมาเปิดกาชาในวันนี้เนี่ย เพราะอะไรนะครับ เพราะว่าผมต้องการหาตัวละครมาอัปเกรดทีมครับ ตัวแรกที่ผมอยากจะได้นะครับ ก็จะเป็นตัวละครระดับ SR ครับ ก็คือ Beast King นั่นเอง เพราะอะไรนะครับ เพราะว่า Beast King ของผมตอนนี้เนี่ยเศษมันเกลี้ยงแล้วครับ แล้วก็ Beast King ผมใกล้จะทำ5ดาวได้แล้วนะ รวมไปถึงตอนนี้ผมก็ทำอีเวนต์นะครับ สามารถเลือกรับอุปกรณ์ 1 ชิ้นได้ของ Beast King หรือว่าแขนกอริลลานะครับ ซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้ผมปั้น Beast King มาเดี๋ยวผมก็น่าจะเลือกของ Beast King นะครับอันนี้ ซึ่งถ้าจะขึ้น 5 ดาวได้นะครับ เศษมันต้องใช้รวมทั้งหมด รู้สึกว่าจะ 136 เศษมั้ง คือตอนนี้เนี่ยผมขาดอีก 120 เศษเลยนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่ผมบอกไปนะครับว่าผมกำลังเล็งว่าจะปั้นก็คือ Mosquito Girl ครับสำหรับเศษ Mosquito Girl ของผมมีเพียงแค่ 45 เศษเองนะสำหรับตัวละคร SR ก็จะมี 2 ตัวนี้นะครับที่ผมเล็งไว้ ส่วนตัวละครระดับ SSR ในวันนี้นะครับมีหลายตัวเลยครับที่ผมอยากจะได้ ก็ตัวแรกนะครับจะเป็น Tank Top Master ครับตัวนี้เนี่ยหลายคนอาจจะไม่ชอบนะแต่สำหรับผมแล้วผมคิดว่ามันใช้แทงได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นอาชูราคาบูโตะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะ แล้วก็จะมีโซนิกครับ ซึ่งโซนิกเนี่ยรู้สึกว่าตอนนี้มันอัปเดตลงตู้กาชาแล้วนะ ก็เดี๋ยวก่อนเปิดเดี๋ยวผมไปเช็คอีกทีนะว่ามีในตู้หรือเปล่านะครับ ส่วนตัวสุดท้ายก็จะเป็นทัตสึมากิครับ ทัตสึมากิที่ผมไม่ได้ใช้เนี่ยสาเหตุหนึ่งเลยเพราะว่าดาวเขาน้อยนะครับเพียงแค่ 3 ดาวเอง แล้วก็ส่วนมาก skill เวลาไปตีบอสเนี่ยเราจะไม่ใช้ ulti ของทัตสึมากิอยู่แล้วนะครับจะเน้นใช้เป็นท่าโจมตีเดี่ยวซะมากกว่านะผมก็เลยทำให้บทบาทของทัตสึมากิตอนนี้มันก็เลยไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะครับก็หลังจากเกริ่นมาซะเยอะนะครับเดี๋ยวเราก็มาสุ่มกาชากันดีกว่าครับก็เดี๋ยวก่อนอื่นผมจะสุ่มเป็นตู้อัญเชิญทั่วไปก่อนนะแล้วค่อยไปสุ่มตู้กาชาพิเศษครับสำหรับตู้กาชาทั่วไปนะครับมันก็จะมีตัวละครเพียงแค่นี้เลยครับคือจะมี Tank Top Master ราชาใต้ดินเมลซากาดนะครับวัคซีนแมนอาชูราคาบุโตะแล้วก็พุริพิซันเนอร์ครับส่วน SR เนี่ยมีครบทุกตัวนะครับสำหรับโอกาสออก SSR จะอยู่ที่ 0.5% นะ SR 6.5% ครับ ส่วน R กับ N เนี่ยช่างมันครับ <laughs> 2 อันนี้รวมไป 93% นะครับสำหรับในตู้นี้ตัวที่ผมอยากได้นะครับ ก็จะมี Tank Top Master อาชูราคาบุโตะเมลซากานะครับ ที่สำคัญไอ้เมลซากาไอ้เนี่ยไอ้ที่หลายๆหน้าอันนี้เนี่ยมันเป็น combo กับโบลอด้วยนะ แล้วก็เป็นตัว limited นะครับ ซึ่งมันจะอยู่เฉพาะตู้อัญเชิญทั่วไปเท่านั้นนะครับสำหรับตัวนี้ใครได้มาบอกเลยครับว่าโคตรโคตร rare ก็หลังจากที่เกริ่นมาซะเยอะนะ ตอนนี้ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วครับ ซึ่งผมเปิดทั้งหมด 80 โลนะ ผมคิดว่าเกมคงไม่ใจร้ายนะครับ น่าจะให้ SSR ผมมาอย่างน้อยสักตัวหนึ่งนะ คือได้สักตัวหนึ่งเนี่ยก็ถือว่าคุ้มโคตรๆแล้วครับสำหรับตู้อัญเชิญทั่วไป โอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เรามาสุ่มกันเลยดีกว่า 3 2 1 ไปครับ เฮ้ย โอเค สีม่วง โอ้โห อันนี้มันจำได้เลยครับ บทพูดนี้สเน็กนะครับ
な立派なヒーローを目指せ。
เรียบร้อยครับ ไม่เป็นไรครับ มาอีกไหม โอเคนะครับ ได้ SR มา1ตัวครับ ครั้งที่2 มา โอ้โห อันนี้โคตรกีบครับ <laughs> มีมูเมงไรเดอร์นะครับ มาตัวเดียวเป็นระดับ R 3 2 1 ต่อเลยครับ เฮ้ย เดี๋ยวจะแสดงให้แกดูพลังที่แท้จริง ตัวอะไรวะกอริลล่าเฮ้ยบิดคิง
獣王はいかなる相手でも決して手を抜かぬもの。
โอเคครับ เรียบร้อย ตัวนี้นะที่เราอยากได้ ได้มา1ตัวแล้วครับบิดคิง โอเค ถือว่าดวงกำลังมานะครับ ต่อเลยมา 3 2 1 go ไม่มีฉันอยู่ก็ไม่ไหวจริงๆสินะ ตัวอะไรวะเนี่ย โอเค พายุนรก fubuki นะครับ ตัวนี้ไม่ได้ใช้นะ ผมไม่ได้ใช้ เฮ้ย มีอีกตัวว่ะ
俺のような立派なヒーローを目指せ。
อ๋อเอาจริงเอสเน็กนี่มันออกมาเยอะมากเลยนะครับ โอ้เผลอแป๊บเดียว40โลแล้วครับ มา50โล เฮ้ย เมื่อกี้เหมือนมันโหลดด้วยนะ เริ่มสำรวจเถอะ
早速調査を始めます。
สปริงนะครับ มีไหม ไม่มีครับ ต่อเลย อันนี้ถือว่าเปิดเรียกน้ำย่อยนะ โอ้โห ตัวนี้เกลือครับ เหลืออีก2ที่ แต่อย่าเพิ่งได้ใจไป ตัวอะไรวะเนี่ย
早速調査を始めますか。
โอ้โหสปริงอีกแล้วครับ นี่เป็นอะไรเนี่ย <laughs> ต่อไปก็จะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ ของกาชาทั่วไป 3 2 1 แล้วก็ เดี๋ยว
早速調査を始めますか。
โคตรสปริงครับ สปริงตัวที่3ของวัน โอเค ก็ตั๋วอัญเชิญทั่วไปนะครับ เกลือเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ อันเมื่อกี้เนี่ยเป็นแค่เรียกน้ำย่อยนะ เพราะว่าของจริงมันคือต่อจากนี้ครับสำหรับตู้นี้นะครับ มันก็จะรวม SSR เกือบทุกตัวนะ ยกเว้นตัวพิเศษนะครับ ที่ใช้ตั๋วดำเปิด ซึ่งโอกาสออก SSR จะอยู่ที่ 1.3% นะครับ SR 10% แล้วก็ R 88.7% ครับ สำหรับตู้นี้ 80 ใบของผมนะครับ ผมขอ SSR สัก 2 ตัวแล้วกัน คือไม่ได้โลภนะ ถือว่าชดเชยไปกับตู้อัญเชิญทั่วไปเมื่อกี้ 80 ใบด้วยนะครับ ตัวละครที่ผมอยากได้ในตู้นี้นะครับ ก็จะมี Tank Top Master ทัสึมากิ โซนิก อาชูราคาบุโตะนะครับ แล้วก็จักรพรรดิเด็กครับ 5 ตัวนี้นะ อะไรก็ได้ครับ ถือว่าโอเคหมดเลยนะ ส่วนตัวอื่นเนี่ยช่างมันครับ เพราะว่าเอามาผมก็น่าจะไม่ได้ปั้นนะครับ แล้วก็ SSR 2 ตัวนะ คือ Mosquito Girl กับ Beat King ครับ โอเค พร้อมแล้วเราก็มาลุยกันต่อเลยครับ 3 2 1 มา อันนี้มีประมวลผลด้วยครับ เจ้าพวกงี่เง่าที่คิดว่าตัวเองไม่จำเป็นต้องวิวัฒนาการ โอเค ไอ้ด็อกเตอร์จีเนียส
自分たちに進化の必要性がないと思って。
โอเค 3 2 1 ต่อเลย อันนี้ใครวะรูโหวตัวอ๋อไอ้กระลำไอ้หน่อไม้
ただいま大好評売り出し中の永久ヒーロー
สติงเกอร์นะครับไม่ใช่กระลำหน่อไม้หน่อไม้ โอ้โหเกลืออีกแล้วครับมา ครั้งที่3นะครับ แกคิดว่าฉันไม่สังเกตหรือไงจิตสังหารของแก ใครวะ
そんな殺気に気づかぬと思う。
อ๋อ EI อังนะครับ <laughs> ไอตัวนี้นี่รู้สึกว่ามันมีหลายชื่อนะ EI on EI อังนะครับเอาจริงคือเรียกอะไรก็ได้นะเอาเป็นว่าเข้าใจพอมา โอ้โหไม่มาเลยครับมา เฮ้ยมาแล้วครับ เจ้าพวกมนุษย์จงสำนึกซะเดี๋ยวตัวอะไรวะ มันต้องเป็นปีศาจสักตัวหนึ่งอะ เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ยมา
地上人ども、覚悟しろ。
โอเค ราชาใต้ดินนะครับโอ้โหตัวนี้ผม มันเป็นตัวใหม่นะคือได้มาผมก็ไม่ปั้นนะครับ โอเคเรียบร้อยครับไม่เป็นไรครับเรายังเหลืออีก40ใบนะมา อันนี้ไอ้ Hammerhead
ければいけないのか。
ทำไมต้องทำงานล่ะ โหกริบครับกริบ3ครั้งสุดท้ายมา เคลื่อนไหวก่อนได้เปรียบ
おう、
โห Golden Ball
先手必勝よ。
Golden Ball เราเต็มแล้วนะครับตัวที่เหลือนี่เดี๋ยวผมน่าจะเอาไปแจกเพื่อนในกิลด์นะถ้าใครที่ขอเศษมา โอเค2ครั้งสุดท้ายครับมา หากไม่อยากถูกฆ่าแล้วแล้วก็ โอ้โหผู้ส่งสารทะเลลึก เฮ้ยไม่ออกแล้วเหรอ โอเค ต่อไปเป็น10ใบสุดท้ายของผมในวันนี้แล้วนะครับ SSR ขออีกสักตัวเหอะได้โปรด3 2 1มา อะไรวะเนี่ย ไปสิพวกเราลองไปพิสูจน์ดูว่าคำบอกเล่าเป็นเรื่องจริงหรือเท็จ
行くか。噂の尻尾をつかむ。
บูไฟครับ อย่าหมดอย่าหมดโอเค เรียบร้อยครับ ก็สรุปผลประกอบการในวันนี้นะครับคือผมเปิดตั๋วกาชาอย่างละ80ใบนะได้ตัวที่ต้องการมาเพียงแค่บีดคิงตัวเดียวนะครับ ตัวอื่นในวันนี้ต้องบอกว่าเกลือหมดนะเพราะว่าถึงแม้จะเป็น SSR นะครับราชาใต้ดินตัวนี้เนี่ย คือผมไม่ได้ใช้นะไม่ได้เล่นด้วยอะแล้วผมไม่ได้ทำทีมเผาไหม้ด้วยนะครับ คือไม่ได้บอกว่ามันไม่เก่งนะคือมันเก่งครับแต่ว่าตัวนี้มันไม่ได้เข้ากับทีมที่ผมปั้นมานะครับก็ถ้ามีเวลานะครับเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปรีวิวทีมที่ผมใช้ตีบอสนะครับให้กับเพื่อนๆกันสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอเอาไว้เท่านี้กันแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับแล้วก็อยากจะให้กำลังใจผมจากการเกลือนะก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับเกม One Punch Man The Strongest กันอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ